มาแซ่บอีหลี
โอ้มันแซ่บอีหลีด้วย โอ้มันอร่อย
กดไล ค์ กดไลค์
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
สวัสดีค่ะชื่อมา
วันนี้นะคะ
วันนี้มิย่าไข่หมูฝอยนะคะ
หมูฝอยของเมญ่าเปิดแล้วนะคะ
ปล่อยแล้วนะคะ
กล่องละแค่สองร้อยบาทเองค่ะ
สองร้อยบาทนะคะช่วยช่วยมาอุดหนุนด้วยนะคะ
โอ้โห ทานได้ทานได้นานเลยนะคะ
ผู้ใหญ่ชิมได้เด็กชิมได้ไม่ไม่ไม่เชียร์โลกเลยค่ะ
เด็ก กินได้ โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเอาชิมอันไหนก่อน
อันไหนก็ได้ค่ะหยิบมาอันนึง
อันนี้
อร่อยไหมคะที่พลอยแกะให้ค่ะ
เนี่ยอันนี้
อ่ะหยิบมาอันนึงค่ะหยิบมาอันนึง โอ้โห สติกเกอร์ของเมญ่าน่ารักไหมคะเนี่ย โชว์ซิ
น่ารักงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
ซื้อได้ที่ไหนคะ
ที่
ที่เพจ
ตลาดแท่งนะคะ
เพจอะไรคะ
เพจ is box
เพจเพจเท่งเถิดเทิงแฟนคลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันเก็บไม่ได้
หมูฝอยของเมญ่าอร่อยไหมคะ
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
เหรอคะ รสชาติเป็นยังไงคะ หอมไหมคะ
หอมมากค่ะ
อืมเมญ่าทานตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ฝีมือใครคะ
ฝีมือเมีย
อ๋อ ไหนลองกินสิ
ไม่เอา
อาทานค่ะ ลองกินดิ อือหือ
อืม
เยี่ยมไหมคะ มันมันเป็นยังไง มันอะไรนะ มันมันอะไรนะ มัน
หอม
แซ่บมันแซ่บ
มาแซ่บอีหลี
โอ้ มันแซ่บอีหลีด้วย โอ้ มันอร่อย
กดไล ค์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
มันอร่อยมากไหมคะ
อร่อยค่ะ
อย่าลืมเข้ามาสั่งกันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมเข้ามาสั่งเยอะๆนะคะ
หมูฝอยเมญ่าค่ะ
หมูฝอยไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งบ๊ายบาย
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.